สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็แฟนคลับ ที่เข้ามาดูนะครับช่องสอแจะดีเซลทุกๆท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง ในส่วนของ มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผมแล้วก็ เครื่องเหยียบไม่ออกนะครับผม เครื่องสั่นนะครับแล้วก็เครื่องเหยียบไม่ออกเลยนะครับผม แล้วก็รอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับผม ถ้าเช็คเจอในส่วนของ P0201 นะครับคือตัวไหนนะครับ P0201 ก็คือ หัวฉีดนะครับหัวฉีดสูบที่1นะครับผม ถ้าเป็น P0201 นะครับก็จะเป็นหัวฉีดสูบที่1นะครับผม ถ้า สายหลุดสายขาดนะครับผม หรือปลั๊กหลุดนะครับผม จะทำให้นะครับเครื่องครับสั่นนะครับวูบนะครับ รอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ดับนะครับบางครั้งก็ดับนะครับก็จะเป็นหัวฉีดสูบที่1นะครับผม ก็จะมีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับผมถ้าสแกนเจอ P0201 นะครับ201 ก็คือหัวฉีด สูบที่1นะครับผม ก็คือเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับก็คือใช้สมาร์ทเกจรุ่นนี้นะครับสแกนนะครับ เพราะว่า P0201 นะครับผมใช้สมาร์ทเกจตัวนี้สแกนนะครับก็จะเป็นสูบที่1นะครับผม ก็รถพี่ๆคนไหนนะครับที่ เครื่องสั่นอะไรสั่นนะครับแล้ว รอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับผมก็ให้มาดูในส่วนของ หัวฉีดก่อนนะครับผมว่าสายขาดหรือว่าปลั๊กหลุดนะครับหรือว่า หัวฉีดเสียหรือเปล่านะครับผมต้องมาเช็คดูนะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับผม ก็ฝาก กดกริ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ